โอ้ สวัสดีจ้า จะแสงสว่างมืดๆสว่างหน่อย เพราะว่าถ่ายย้อนแสงเนาะเพราะมันนี่ขี้เกียจเอ่อ ไปนั่งฝั่งหนึ่ง เออมากินเอ่อ เออเขาเรียกอะไรอะ ตำขนมจีน พอดี ปลาร้าที่ตัวเองกินเหลือก็เลยเอามาตำขนมจีนกิน อืม อร่อย จะเสียงดังเครื่องหน่อยนะคะ อ๋อ เครื่องล้างจาน เครื่องล้างจาน มันทำงาน พิงชอบกินหอม หอม หอมสีม่วงมันอร่อย มันจะฉุนแต่มันก็หวาน ใบสะระแหน่ ใบสะระแหน่ก็ ปลูกเอง ซื้อ ซื้อใบสะระแหน่มาต้นเดียว อัน ก็เลยเอาไป ปลูกข้างนอก ที่นี่ หน้า หิมะมันก็ มันก็อยู่ของมันนั่นแหละแต่หน้าหน้าร้อนมันก็แตกขึ้น ฟักทองก็เกิดเต็มเลย ตอนนั้นพินโยนเม็ดมันทิ้งไว้ ตอนหน้าเสนอ ก็คิดว่ามันไม่เกิด เกิดให้เยอะ ของอะไรที่พินแบบโยนทิ้งทิ้งทิ้งไม่ได้ตั้งใจมันก็เกิดให้ดู ของอะไรตั้งใจปลูกก็ไม่ค่อยจะเกิด ดูลูกสาว ปลูกผักคะน้า พินปลูกผักคะน้า แล้วก็ ถูเอ่อ ผักคะน้าแล้วก็อะไรอะ ผักบุ้ง ยังไม่เกิดเลย คอยหมั่นดูทุกวัน แต่ก็ไม่เกิด ยังไม่เกิด ของอะไรปลูกถนอม เกิดยาก ต้องปลูกแบบ ที่ ไม่ค่อยดูอ่ะ จะเกิดง่ายง่าย พี่น่ะเป็นคนที่แบบ เวลาทำอะไรอ่ะแบบ เกี่ยวกับพวกผักเนี่ยนะ ถ้าปลูกทิ้งแบบไม่ไม่ใยดีกับเขาโอ้โห ลูกกระดกเกิดก็ง่าย อยู่เมืองไทยอ่ะ ปลูกมะเขือเปราะ ไม่ได้ใยดีเขาคือ เอาเม็ดหว่านทิ้งเลย เขาเกิด ลูกกระดก แต่ พี่สาวแฟนเก่า คนไทยอ่ะเป็นคนที่สองนะ เขาบอกให้พิมพ์ไปปลูกให้เขา คือให้พิมพ์ไปทำอ่ะพิมพ์ก็ไปปลูกไปนั่นให้เขาแต่ว่าว่าลูกไม่ดกไม่เกิดมันเกิดอยู่แต่ว่าไม่ดก โอเคเขาก็เลยบอกว่า พินต่อไปเนี้ยพินไม่ต้องมาปลูกแบบนี้นะพินปลูกตามใจพินเลย โอเคงั้นเดี๋ยวหว่านทิ้งเลย พินแบบ ถ้าแบบ ก็ ตอนนั้นแม่เขาแม่แฟนน่ะเนาะแม่ย่าแกทำแกทำสวนพริกอะ แกก็บอกว่า อยากให้พินไปช่วยทำอะไรเงี้ยพินก็ไปเนาะ ช่วยทำสวนพริก เดี๋ยวว่า ปลูกแม่บอกมันปลูกแบบไหนวะของมันน่ะ เออ ลูกดกของเราปลูกมันลูกไม่ดก พริกของเราเนี่ย อืม ทุก กิ่งทุกก้าน มีเม็ดดก และเอียงเลย คือลูกสะใภ้แม่ สามคนสี่คนอ่ะ พินก็เป็นสะใภ้เนาะ พี่สะใภ้คนโตอะไรเงี้ยก็ลองไป ปลูกพริกมาเกิด ปลูก พี่สะใภ้คนโต แกปลูก มันงามแต่ใบ ของพี่นะ ใบไม่ไม่ค่อยมี มีแต่ลูกมัน เมื่อก่อนนี้ เป็น ช่วยแม่ทำนา แล้วก็ปลูกพริกบน เอ่อ คูนา เพราะว่าปลูกพริกขายกันนะ นาพินก็ ก่อนพินไปอยู่ใหม่ๆพินก็ดำนาไม่เป็น เกี่ยวข้าวไม่เป็น ถอนกล้าก็ไม่เป็น แต่ ถามว่าพี่พี่เป็นลูกชาวนาไหมเป็นพ่อเป็น ทางพ่อพินเป็นลูกชาวนา แกเกี่ยวข้าวเป็นดำนาเป็นถอนกล้าเป็นหมด นี่ละพินอ่ะ อันนี้พอแม่ย่าสอน สอนนะถอนงี้แฟนพินก็สอนนะ ก็บอกว่าถอนงี้งี้นะ โอเค ถอนได้แต่พินมัดก้าวไม่ได้ ไม่ถอนได้ ให้จับนี่ถอน คือพินน่ะพูดตรงๆเลยว่ากับแม่ย่าไม่ค่อยจะถูกกันหรอก จะถูกก็คือ พ่อปู่ แม่ย่าไม่ค่อยจะลงเอย ไม่ค่อยจะลงเส้นกัน ถ้าพินงอนแล้วน่ะโอ้ยอะไรก็ไม่ได้สนเด้อ ไม่ได้เงืดเด้อพินน่ะ เดินกลับเลยล่ะค่ะ แต่ก่อนนี้ลูกชายก็ยังเล็กอยู่เนาะ พาลูกชายเดินกลับเลย ทะเลาะกับแม่ย่าเรื่อง ถอนกล้า พิมพ์ถอนไม่เป็นทำไม่เป็นเนาะ แต่ว่า พ่อปู่แกอยู่บ้านพินเดินกลับเลย พินเดินกลับแล้วแฟนพินก็ ขี่มอเตอร์ไซค์ตามไป นางก็ไม่ทำ อืม แม่ได้กล่าวว่าแต่ว่าแกว่าภาษาเขมรน่ะพินก็ฟังออกเป็นนิดๆหน่อยๆเนาะความนั่นเนาะ นี่ไม่สนเลย นี่แม่ยาบอกว่า ว่าไม่ได้เลยนะว่า แม่ยานะ แกว่าลูกชายแก แกว่า ลูกชายแก คือเข้าข้างพินว่าอะไรไม่ได้เลยเนาะมึงนี่เข้าข้างเมียมึงรักเมียมึงหลงเมียมึง อะไรก็อะไรโอ้แกว่านะ ที่แกว่าเพราะว่า มันไม่มีคนไปถอนกล้า มีแต่ก็อยากให้เสร็จเร็วๆอ่ะแม่แกอยากให้เสร็จเร็วๆ พอมาถึงบ้านปุ๊บ พอ พ่อก็ถามเนาะ สาเขมรเขาก็เรียก ลูกเลยแหละเนียง อืม เขาก็ถามแม่ แม่อยู่ไหนอะไร ทำไม เสร็จแล้วเหรออะไรเงี้ย ทำไมรีบมา ถึงเขาบอกว่ายังไม่เสร็จหรอกพ่อ อันนี้แฟนก็เลยพูด พูดกับพ่อเขาว่า แม่ชอบอะไรกับพินไม่รู้ เออ พอแม่มาพ่อใส่แม่อีกโอ้ พ่อ พอแม่มาพ่อก็ว่า ว่าแม่ ทำไปไปว่าลูก ทำไปไปว่าเขาว่าเขาทำไม อะไรอะไรโอ้ ว่าถ้าเกิดเขาไม่ทำเนี่ยใครจะใครจะไอ้นั่น เพราะว่าพวกเราก็ทำได้แค่นี้ก็คือว่า ปลูกข้าว สิบไร่เนาะ คือ ช่วยกันทำอ่ะ นาที่ทำอ่ะก็ไม่ได้เอาไปไหนเราก็กินด้วยกัน ข้าวเพราะว่าครอบครัวใหญ่ อยู่รวมกันเลย พินกับแฟนพินมักจะชอบอะไรที่เป็นอิสระไม่ชอบบังคับ แล้วก็ไม่ชอบด้านถ้าถ้าทำก็ทำถ้าไม่ทำก็ไม่ทำ พอนั้นมาพินก็ไปเข้ากรุงเทพกับแฟน แล้วก็ลูกชาย ทำงานด้วยกัน ทำงานก่อสร้าง แฟนเหมา เป็นผู้รับเหมา นี่ก็กลับมาอยู่บ้านอีก มาอยู่บ้านเนี่ย นางก็มานอกมาสวีเดนเนี่ยแหละ พี่สาวนางพามา เอามา เพราะว่าหาเงินปลูกบ้าน ก็ปีแรกมานางมาคนเดียวก่อน เพราะว่าลูกชายก็ยังเล็กอยู่ เพราะเขาเรียนหนังสือด้วยอะไรด้วย พอตอนนั้นเขาเรียนเรียนอนุบาล อนุบาล พอเขาอยู่ปหนึ่งพิงก็มา มากับแฟน หาเงินไปปลูกบ้าน พอจะได้บ้านหลังนึงก็โห สมัยแต่ก่อนตะกี้เนาะ พี่ชายแฟนคนโต หมอเห็นพินแยกออกหมอก็อยากออก เผ็ด สุดท้าย กินจนหมดเหลือแต่หอม แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ